สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า นะคะ ตัวเลขแรกนะคะ ตัวเลข สี่สิบสอง นะคะ สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ ด้านบนเป็น ตัวเลขอาราบิกนะคะ ฮินดูอาราบิกนะคะ ตัวเลขล่างคือเป็นตัวเลขไทยเหมือนเดิมนะคะ แบบฝึกหัดอย่าลืมนะคะ ขีดเส้นสองเส้นด้วยนะคะ เมื่อทำเมื่อเขียนแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มาขึ้นคำสั่งของเราเลยนะคะคำสั่งของเรานะคะ ในวันนี้ นะคะคำสั่งของเรานะคะยังอยู่ในเรื่องของการใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะคะ มากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูกำหนดตัวเลขให้นะคะ ตัวเลขด้านหน้านะคะ คือเลขเก้านะคะ เลขเก้านะคะ ตัวเลขด้านหลังคุณครูให้เป็นเลขหนึ่งบวกสี่อ่าวันนี้มีการบวกเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้มีการบวกเข้ามาด้วย นักเรียนต้องสังเกตดูว่า ตัวเลขนี้คุณครูให้เลขเก้ามาแล้วนะคะ ต่อไปตัวเลขด้านหลังหนึ่งบวกสี่เหมือนเดิมค่ะนักเรียน วิธีการบวกทำได้สองวิธีนะลูกนะ หนูจะเอาหนึ่งไว้ในใจแล้วชูขึ้นมาสี่นิ้วก็ได้ แล้วก็หักลงหนึ่งไว้ในใจ แล้วชูขึ้นมาสี่นิ้วหนึ่งแล้วสองสามสี่ห้านี่คือวิธีการหักนิ้วลงนะคะ ได้ห้าเนาะ ได้ห้านะคะ ถ้าเป็นดีดนิ้วขึ้นเหมือนหนูเรียนในตอนชั้นอนุบาลสามเอาเลขหนึ่งไว้ในไว้ในกำปั้นนะคะ เลขหนึ่งไว้ในกำปั้นนะคะ แล้วดีดไปอีกสี่นิ้ว นับต่อไปหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสองสามสี่ห้านะคะ ก็จะได้ห้าเช่นเดียวกันค่ะคำตอบอยู่ที่ปากเนาะ อยู่ตรงปากของเรานะคะ ได้ห้าเช่นเดียวกัน เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนใส่เลขห้าคำตอบไว้ด้านบนตรงนี้แล้วก็เอาสีวงกลมไว้นะคะ นักเรียนก็มาเปรียบเทียบดูว่าตัวเลขเก้ากับตัวเลขห้าเนี่ยเก้าเป็นยังไงกับห้าลูกเก้ามันมากกว่าหรือมันน้อยกว่าห้านะคะ นักเรียนก็ดูการเปรียบเทียบ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะไปใส่คำตอบนะคะ นักเรียนคุณครูจะมาให้นักเรียนทำ อ่าช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนคะ นักเรียนขีดอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะลูกขีดทีเดียวเลยปึ๊บปึ๊บเลยนะคะ ขีดทีเดียวเลยนะคะ ต่อไป ขีดเส้นหลังหนูก็ขีดทีเดียวเลยเหมือนกันแบบนี้นะคะ ขีดทีเดียวแบบนี้ค่ะลูก เราจะได้ช่องสี่เหลี่ยมที่ตรงกัน และก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องทำทีละช่อง นักเรียนเว้นบรรทัดดีๆ ดูบรรทัดดีๆนะคะ แล้วก็ขีดช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราจะได้ช่องสี่เหลี่ยมที่มันตรงกันด้วยนะคะ อ่าใช้สีขีดเส้นได้นะคะ เด็กๆ ใช้สีขีดเส้นได้นะคะ อ่าคุณครูขออนุญาตขีดข้อที่หนึ่งให้ดูก่อนอย่างเดียวนะคะเก้าเป็นยังไงเก้าเป็นยังไงคะลูกเก้ามันมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ หรือน้อยกว่าห้าคำตอบเราอยู่ด้านบนแล้วนะเก้าเป็นยังไงคะลูกเก้าน้อยกว่าหรือมากกว่าห้าเก้ามากกว่าห้ามากกว่าอ้าปากกว้างไปทางเลขมากนะคะอ้าปากกว้างทางเลขมาก อ่าแบบนี้เนาะขออนุญาตอึ๊บอ่าอย่างนี้นะคะเก้ามากกว่าห้านะคะ อ่าเมื่อนักเรียนดูในตัวอย่างข้อที่หนึ่งไปแล้วนะคะ คุณครูจะขออนุญาตยกตัวอย่างในข้อที่สองให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะ คุณครูให้ตัวเลขตัวเลขมาคือสามบวกแปดนะลูกนะสามบวกแปดนะคะหนูเอาตัวตั้งไว้ในใจก็ได้หรือเอาตัวตั้งไว้ในกำปั้นนะคะ ถ้านักเรียนแบบหักนิ้วก็เอาสามไว้ในใจชูขึ้นมาแปดนิ้วสามแล้วสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดคำตอบคือสิบเอ็ดค่ะถ้านักเรียนใช้แบบวิธีการดีดนิ้วขึ้นสามไว้ในกำปั้นสามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดได้คำตอบเหมือนกันนะคะคำตอบคือสิบเอ็ดนะลูกนะได้คำตอบคือสิบเอ็ดหนูใส่คำตอบไว้ตรงกลางตรงเครื่องหมายบวกแบบนี้เนาะสิบเอ็ดเลขหนึ่งสองตัวแล้วหนูก็วงกลมเอาไว้และหนูก็มาเปรียบเทียบนะคะ คำตอบสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นยังไงคะลูกสิบเอ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าสิบ สิบเอ็ดมากกว่าหรือน้อยกว่าสิบ สิบเอ็ดเป็นยังไงสิบเอ็ดมากกว่าใช่ไหมคะสิบเอ็ดมากกว่าสิบเหมือนเดิมค่ะอ้าปากกว้างไปทางสิบเอ็ดนะคะ อ้าปากกว้างไปทางสิบเอ็ดนะคะแล้วหันปากแหลมไปทางเลขสิบนะคะส่วนข้อต่อไปโจทย์ข้อต่อไปนะคะคุณครูจะถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งให้นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นปิดก่อนแล้วก็เขียนชื่อประเมินหนึ่ง สอง สามนะคะเมื่อจบบรรทัดแล้วนักเรียนก็ขึ้นหน้าใหม่นะคะขึ้นวันจันทร์ที่เอ้ยขอโทษค่ะขึ้นวันพุธนะคะวันพุธ ที่ยี่สิบห้าได้เลยนะคะเด็กๆสำหรับคณิตศาสตร์นะคะคุณครูฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ